น้ำตาลรัวภาพแซ่บอวดหุ่นปังเช็คอินพัทยาสุดร้อนแรงทุกองศา เสิร์ฟความแซ่บซู่ซ่ามาให้แฟนๆได้ซูดปากให้กับความเปรี้ยวจี๊ดซี้ดถึงใจแบบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี 2559 อย่างน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ ซึ่งหากใครที่แฟนคลับและได้ติดตามสาวน้ำตาลอยู่เรื่อยๆแล้วนั้น ก็จะทราบดีว่านอกจากสาวน้ำตาลจะชื่นชอบการออกกำลังกายปั้นหุ่นพร้อมเพรียวฟิตเปรี๊ยะอยู่ต่อเนื่องแล้ว เธอก็ยังขยันอวดหุ่นแซ่บชวนซี้ดให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆไม่แพ้กันเลย อย่างล่าสุดน้ำตาลมัดรวมความเผ็ดแซ่บมาฝากให้แฟนๆได้กดไลค์กันอีกแล้ว หลังจากที่ได้โอกาสไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่พัทยา และแน่นอนว่างานนี้สาวเจ้าก็ไม่พลาดที่จะใส่บิกินี่ตัวน้อย อวดความเป๊ะของสรีระให้ได้ตาลุกวาว กับความแซ่บแทบทุกช็อตกันอีกเช่นเคย เรียกได้ว่าจะโพสท่าไหนหมุนเอียงองศาใดสาวน้ำตาลก็มีแต่มุมเผ็ดเข็ดฟันสุดร้อนแรงทำทะเลแทบเดือดไม่น้อยเลยล่ะค่ะ